จะบอกว่าแรปผักสูตรนี้เป็นสูตรที่ดีที่สุดเท่าที่เราเคยทำมาเลยค่ะ ให้ดูตัวแผ่นแรปคือเหนียวนุ่มไม่แตกเลยค่ะ
ค่ะ
คือสวยมากๆ
ส่วนผสมมีแค่ห้าอย่าง
ผักคอสหนึ่งกำมือข้าวโอ๊ตสองช้อนโต๊ะไข่หนึ่งฟอง นมพืชอีกสี่ช้อนโต๊ะตามด้วยเกลือนิดหน่อยค่ะ ปั่นทุกอย่างให้ละเอียดเข้ากันเราจะพักแป้งไว้ประมาณห้านาทีนะคะ
แผ่นแรปจะออกมาสวยได้
การเลือกใช้กระทะก็สำคัญนะ วันนี้เราไปได้กระทะมาใหม่เป็นของอินซ่าดีไซน์คือสวยน่ารักมินิมอลมินิใจสุดๆอีกอย่างคือกระทะใบนี้สามารถใช้ได้กับทุกเตาเลย
ดี แล้ว และที่ชอบมากๆก็คือเขาเคลือบสารกันติดแบบ food grade
ไม่ต้องใช้น้ำมันสักหยดอาหารก็ไม่ติดกระทะ วิธีสังเกตว่าแป้งสุกหรือยังคือขอบๆเขาจะร่อนออกมาแบบนี้ ถ้าตัวแป้งยังไม่สุกดีเวลากลับด้านมันจะแตกนะ ในส่วนของไส้เราทำเป็นออมเล็ตเห็ดแชมปิญองนะ เราจะเอามาผัดกับเนยจืดปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็พริกไทย ส่วนตัวไข่นะคะ
ไทย
เราจะใส่นมไปนิดนึงแค่นี้ก็เสร็จแล้ว มาเริ่มห่อกันเลยค่ะ ในคลิปเราใช้เป็นซอสบาร์บีคิวนะ ใส่ผักต่างๆที่ทุกคนชอบได้เลย แล้วก็จะใส่มายองเนสลดไขมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ม้วนๆแบบนี้ได้เลย
อยาก
จะบอกว่าตัวแป้งอะเหนียวนุ่มไม่เหม็นเขียวแล้วมันอร่อยมากๆ